ต่างชาติแห่ชื่นชม โบเมลดา คือสโนไวท์ที่ตรงปกมากกว่านักแสดงตัวจริง สวัสดีครับ ถึงแม้ว่า Snow White เวอร์ชันไลฟ์แอคชั่นจาก Disney จะฉายไปแล้วนะครับ แต่กระแสวิพากษ์วิจารณ์ยังไม่มีทีท่าว่าจะซาลง โดยเฉพาะเวอร์ชั่นต้นฉบับที่นำแสดงโดยราเชลเซกลอ ซึ่งโดนแฟนๆวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าไม่เหมาะสมกับบทเอาซะเลย และตีความตัวละครออกไปไกลจากเจ้าหญิงสโนไวท์ต้นฉบับแบบสุดขั้ว แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็คือ เวอร์ชั่นพากย์ไทยกลับสร้างปรากฏการณ์ระดับโลก เมื่อโบเมลดา นักแสดงชาวไทย ผู้ให้เสียงพากย์สโนไวท์เวอร์ชั่นไทย โดย Disney ประเทศไทย กลายเป็นที่พูดถึงในโซเชียลต่างประเทศ หลังจากเพจรีวิวหนังชื่อดังของสเปน ได้แชร์คลิปพากย์เสียงของเธอ ส่งผลให้ชาวเน็ตต่างชาติ แห่กันมาคอมเมนต์รัวๆนะครับ คอมเมนต์เดือดจากแฟนหนังต่างชาติ บางคนก็บอกว่า Disney ทำให้มันดีๆหน่อย แค่นี้มันจะยากขนาดนั้นเลยเหรอ Disney หรือบางคนนะครับ บอกว่าประเทศไทยทำได้ดีกว่า Disney เป็นพันเท่า บางคนก็บอกว่า ถึงเธอจะเป็นเอเชีย แต่ก็ยังดูเหมือนต้นฉบับมากกว่าคนนั้นอีก มีบางคอมเมนต์นะครับ เขาก็บอกว่า ถ้าเธอเป็นนางเอกจริงๆ กาลกาดอตคงต้องคิดหนักว่า ใครคือคนที่งามที่สุดในปัตตภี นอกจากนี้นะครับ หลายคนยังพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า โบเมลดา มีลักษณะทางกายภาพที่ตรงกับต้นฉบับมากกว่า ทั้งผิวสีขาว ผมดำ บุคลิกเป็นคนอ่อนหวาน ที่สะท้อนภาพจำของเจ้าหญิงสโนไวท์ในเวอร์ชันแอนิเมชันได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ โบเมลดานะครับ กลายเป็นไวรัลระดับโลก โดยการพากย์เสียงเวอร์ชันไทย ที่หลายคนมองว่าเหมาะกับบทสโนไวท์มากกว่านักแสดงนำตัวจริงของ Disney นะครับ งานนี้นอกจากจะทำให้แฟนหนังต่างชาติประทับใจ ยังทำให้หลายคนผิดหวังไปกับการคัดเลือกนักแสดงของ Disney เข้าไปอีกขั้นนะครับ ต่อไปนะครับ เราไปรับฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันนะครับ ท่านแรกนะครับ เขาได้บอกว่า ให้เธอแสดงเถอะ รับรองว่าหนังจะได้คะแนนสูงกว่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้แน่นอน ความคิดเห็นถัดมาครับ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งปวดหัวกับดราม่าของลาเชลอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมาครับ ผมของเธอสวยกว่าของลาเชลเป็นร้อยเท่าเลยนะ ความคิดเห็นต่อมาครับ นี่แหละสโนไวท์ตัวจริง สวยมาก ความคิดเห็นถัดมาครับ เขาได้บอกว่า เธอดูดีกว่าและเข้ากับบทมากกว่าคนที่เลือกมาซะอีก สโนไวท์ได้ชื่อนี้เพราะผิวขาวเหมือนหิมะ แต่ live action ของ Disney ไม่เห็นจะตรงกับต้นฉบับเลย ความคิดเห็นต่อมาครับ เหมือนตัวละครในการ์ตูนดิสนีย์หลุดออกมาเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ดีกว่ามาก แถมยังดูเหมือนตัวละครจริงๆด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับ พูดตรงๆนะ เวอร์ชั่นนี้ดูดีกว่าของราเชลอีก คอมเมนต์ต่อมาครับท่านนี้กล่าวว่า เธอดูเป็นผู้หญิงอ่อนหวานจริงๆ ส่วนราเชลดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ คอมเมนต์ต่อมาครับท่านนี้กล่าวไว้ว่า ทุกอย่างในไทยดีกว่าหมดเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ ต้องยอมรับเลยว่า ทรงผมของเธอสวยกว่า Snow White เวอร์ชัน live action ปี สองพันยี่สิบห้า ซะอีก คอมเมนต์ต่อมาครับ ถ้าเธอเป็น Snow White นะ ฉันคงยอมซื้อตั๋วเข้าไปดูในโรงแน่นอน ความคิดเห็นต่อมาครับผม เธอดูเหมือนตัวละครในนิยายต้นฉบับ มากกว่าตัวที่ดิสนีย์เอามาทำหนังซะอีก ความคิดเห็นต่อมาครับ ชุดของ Snow White เวอร์ชันดิสนีย์คือผิดหวังมาก ไม่เข้ากับตัวละครเลย แถมทำให้ดูเตี้ยและผอมเกินไป ไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนเจ้าหญิงเลยสักนิด คอมเมนต์ต่อมาครับ ดิสนีย์ควรจ้างเธอไปแทนได้แล้ว ดูยังไงก็ตรงกับต้นฉบับมากกว่า คอมเมนต์ต่อมาครับ นี่แหละสโนไวท์ที่เรารอคอย ไม่ใช่อันที่ดิสนีย์ยัดเยียดให้ คอมเมนต์ต่อมาครับ เสียงก็ดี หน้าก็ใช่ นี่มันพากย์หรือออดิชั่นเป็นสโนไวท์ตัวจริงกันแน่ คอมเมนต์ต่อมาครับ ดิสนีย์ต้องเริ่มฟังแฟนๆบ้างแล้วนะ ไม่ใช่จะทำอะไรตามใจตัวเอง คอมเมนต์ต่อมานะครับ เอาตรงๆนะ ถ้าเธอแสดงจริง ฉันคงดูวนไปวนมาหลายรอบแน่นอน ความคิดเห็นต่อมาครับ นี่คือข้อพิสูจน์ว่า casting ผิดชาวเน็ตหาสโนไวท์ที่ดีกว่าให้เองเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ ดิสนีย์บอกว่าสโนไวท์ไม่ต้องผิวขาวก็ได้นะ แต่ลืมไปว่านั่นคือชื่อของตัวละคร คอมเมนต์ต่อมาครับ ท่านนี้ได้กล่าวไว้ว่า คนพากย์ยังดูเป็นสโนไวท์มากกว่านักแสดงนำจริงอีก จะขำหรือจะร้องไห้ดีเนี่ย ความคิดเห็นต่อมาครับ เธอทำให้สโนไวท์มีชีวิตขึ้นมาจริงๆ ต่างจากในหนังที่ดูแบนราบไปหมด ความคิดเห็นต่อมาครับ ถ้าเธอแสดงแทนสโนไวท์จริงๆ หนังคงจะได้คะแนนดีกว่านี้เยอะ ความคิดเห็นถัดมาครับ เธอดูเป็นธรรมชาติสุดๆ มากกว่าผู้แสดงที่เลือกมาซะอีก คอมเมนต์ต่อมาครับผม ผิวขาว ผมดำ เป็นสโนไวท์แบบที่เราเห็นในนิยายเลย ความคิดเห็นต่อมานะครับ ถ้าเธอเป็นคนแสดงจริงๆ ดิสนีย์คงได้ทำภาพลักษณ์ของสโนไวท์สมบูรณ์แบบที่สุด ความคิดเห็นต่อมาครับ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนพากย์เสียงจะดูเหมือนตัวละครต้นฉบับขนาดนี้ ความคิดเห็นต่อมาครับ ถ้าเธอได้เป็นสโนไวท์ Disney คงจะได้ผลตอบรับดีกว่านี้มาก ความคิดเห็นต่อมาครับ ตอนนี้ Disney คงต้องคิดใหม่เรื่องการคัดนักแสดงแล้วล่ะ ความคิดเห็นถัดมาครับ ไม่ต้องพากย์เสียงแล้ว ถ้าเธอเป็นสโนไวท์จริงๆ เราคงได้ดูหนังที่น่าจดจำ ความคิดเห็นถัดมาครับ ถ้าเธอได้เป็นสโนไวท์จริงๆ Disney คงทำได้ดีมากกว่าเดิมแน่ๆ ความคิดเห็นถัดมาครับ เธอเป็นสโนไวท์ที่สมบูรณ์แบบที่สุด สวยและน่ารักตามแบบที่เราคิดไว้ ความคิดเห็นถัดมานะครับ ไม่เข้าใจเลยว่าทำไม Disney ถึงเลือกนักแสดงที่ไม่ตรงกับต้นฉบับขนาดนี้ ความคิดเห็นถัดมานะครับ เธอทำให้รู้สึกเหมือนย้อนกลับไปในโลกของแอนิเมชันเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ เธอมีเสน่ห์ที่ทำให้สโนไวท์ดูอบอุ่นและน่ารักมากกว่าเวอร์ชันอื่นๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ เธอทำให้ตัวละครมีชีวิตชีวาและน่าจดจำมากขึ้น ความคิดเห็นถัดมานะครับ ถ้าได้เห็นเธอแสดงเป็นสโนไวท์จริงๆ คงจะดีมาก ตอนนี้เราแค่เห็นภาพจากการพากย์เสียง แต่ก็รู้สึกเหมือนดูตัวละครจริงๆ ความคิดเห็นถัดมาครับ ชุดของ Snow White เวอร์ชัน Disney ไม่น่าประทับใจเท่าที่ควร ถ้าเป็นเธอ เธอจะทำให้ชุดนั้นดูดีที่สุด ความคิดเห็นถัดมาครับผม เมื่อไหร่จะมีเวอร์ชัน live action ที่เธอเล่นบ้าง ต่อไปนะครับ จะเป็นความคิดเห็นสุดท้าย ท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า จริงๆ แล้วถ้าเธอเล่นเป็นสโนไวท์ Disney ก็คงต้องเผชิญกับกระแสชื่นชมจากแฟนๆทั่วโลกแน่นอน ครับผมทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือเนื้อหาของคลิปนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมฝากไว้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ